ครับจาก Boytoyrc มาลองวันนี้อ่าพี่หนึ่งนะครับอ่านี่ครับมา first flight นะครับกับ Mavic Air ทู นะครับโอเคเพิ่งโหลดแอปเลยครับโอเคครับครับผมครับจากการติวติวเข้มกันมาหนักๆนะครับ
เอ้าไม่ไป
Take off อ่ะนี่ครับ Take off นี่คือมือใหม่ป้ายแดง First Flight นะครับ
อ๋อ
โอเค ไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยขึ้นเลยน้องบอยอยู่ข้างไม่เป็นไรครับ ขึ้นเลย อ่านะครับ ขึ้นเลยครับ โอเคครับขึ้นเลยนี่ครับนี่ครับ อ่า ตอนนี้ความสูงอยู่ที่
ยี่สิบสอง
อ่า วันนี้เอาผมขอสักความสูงสักหกสิบโอเคเพราะลมมันไม่แรงครับเมื่อฝนเพิ่งตกโอเคตอนนี้ความสูงหกสิบเอ็ดนะครับ
โอ้โห
อ่าครับเพราะว่าแค่นี้หนึ่งอ่าพี่หนึ่งเดี๋ยวอ่าทีนี้เดี๋ยวขอเก็บสองเก็บภาพนะครับ ซ้ายครับซ้าย ซ้ายซ้ายอ่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เวียนหัวนะครับ
อ๋อมันต้อง
แบบนี้เวียนหัวอ่าต้องอย่างนี้ช้าๆปุ๊บทีนี้ปุ๊บกดทีหนึ่งอ่า
ช้า
แล้วก็กดนิ้วชี้ข้างหลัง โอเค
ๆอ
อ่าภาพืนิ่งช็อตแรกได้ละทีนี้กดปุ๊บหนึ่งที่
ม
record กด โอเคครับ ทีนี้ก็เอามือนิ้วชี้ นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง กดแช่ค้างเลยครับ ค้าง อ่า ไม่ใช่ครับ อย่างนี้ไม่ใช่ กดอีกทีครับพี่หนึ่งหมุนนี่นี่หมุนนิ้วชี้ หมุนนิ้วชี้ หมุนนิ้วชี้เข้า นั่นแหละครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูภาพกันืเนี่ย
อ ม
อันนี้มือใหม่ มือใหม่เลยครับ ต้องบอกว่าใหม่แกะกล่อง
โห
zoom in zoom out ออกครับ ค้างใหม่ นิ้วโป้งค้างใหม่ครับ แล้ว zoom out ออกมา โอเค คลิปที่สองเรียบร้อยนี่ครับเสร็จแล้วคลิปที่คลิปที่สองเริ่มมาของเบาๆเบาๆ slope ช้าๆนิ้วนิ้วโป้งเราช้าๆครับช้าๆสวยครับ อ่า stop ไปเลยครับ ไปเลยครับ
โหไปไวมากเลย
ไปเลยครับ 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 อันนี้ไปโหมดธรรมดานะครับ อ๋อพี่หนึ่งเราตกใจ ไปเลยครับ ตอนนี้ดูดิ
อ่านู่นแล้วเนี่ย
อันนี้ตอนนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่หกสิบเอ็ดความไกลอยู่ที่ร้อยยี่สิบเมตรในเมืองนะครับ
หกสิบเอ็ด ร้อยยี่สิบเมตร
โอเคนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้อ่าเริ่มเก่งแล้วครับ อย่างเงี้ยเก่งแล้วครับต้องฟรีสไตล์นะครับ หลังจาก train แล้วช่วงฟรีสไตล์คือปล่อยลงมาปล่อยให้บินเลยนะครับ ปล่อยให้บินเลย อ่า ให้บินเองนะครับ
Return to home.
อ่า ปล่อยมาเลย
ขับเองเลยใช่ไหมปล่อย
ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยปล่อยเดินถือเลย
ปล่อยเลยใช่ไหม
แค่คอยกัน แค่คอยกัน เพราะวันนี้การที่เราเนี่ยเรา train จากเนี่ยครับ ที่แคบใช่ไหมครับพี่หนึ่งดูดิขวา ซ้าย ซึ่งมีแต่หลังอ่ะฝึกเอาให้ลงตัว H นะครับ เอาให้ลงตัว H เลย ให้ลงเป๊ะนะ เอาให้ลงตัว H ถอยหลังถอยหลัง เก่งนะครับ รู้รู้ stick นะครับขนาดเพิ่งมา โอ้โห เป็นไง โอเคนะครับ สุดยอดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปต่อเรื่อง Active Track นะครับ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ อ่านะครับ พับเข้ามา พับเข้ามา เอออ่า พับเข้ามาครับ โอเค เรียบร้อยครับพี่หนึ่งอ่า วันนี้เรียบร้อยครับ
ทีนี้เราก็ต้องเอาทำตัวนี้ก่อน
mission complete นะครับวันนี้อ่าใส่สายฝา gimbal นะครับ อ่า